สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับ คือโรงเรียนต่างๆเนี่ยเขามีวิธีสร้างการมีส่วนร่วมของบุคลากรยังไงบ้าง ทั้งครูเจ้าหน้าที่ หรือแม้แต่นักเรียนเอง ในเรื่องการอนุรักษ์พลังงาน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งเราก็อิงจากข้อมูลแนวปฏิบัติที่เราพอจะรวบรวมมาได้นะครับ เป้าหมายก็คืออยากจะมาสกัดแก่นคิด หรือว่าดูกิจกรรมสำคัญสำคัญที่เขาใช้ขับเคลื่อนเรื่องนี้กัน ตั้งแต่นโยบายเลย ไปจนถึงการลงมือทำจริง ๆ ในแต่ละวัน เราจะคุยกันไล่ไปตาม 5 ด้านหลักๆนะครับ คือนโยบาย การเตรียมคน การสำรวจข้อมูล การลงมือทำแล้วก็การวัดผลเพื่อพัฒนาต่อ
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องลดค่าไฟ ลดค่าน้ำนะคะ แต่มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมองค์กร ด้านสิ่งแวดล้อมให้เกิดขึ้นจริง ๆ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลยที่จะทำให้มันยั่งยืน ไม่ใช่แค่ทำตามกระแสไปเรื่อย ๆ
อ๋อ จริงด้วยครับ งั้นเราเริ่มที่จุดสตาร์ทเลยไหมครับ เรื่องนโยบาย การวางแผน ข้อมูลที่เราดูๆมาเนี่ยชี้ว่าการให้ทุกคนมีส่วนร่วมตั้งแต่การกำหนดทิศทาง อันนี้สำคัญมาก ไม่ใช่แบบว่ารอรับคำสั่งอย่างเดียว แล้วก็การสื่อสารนโยบายให้ชัดเจนทั่วถึง อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน
ใช่เลยค่ะ การมีส่วนร่วมตั้งแต่แรกเนี่ยมันช่วยสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของนะคะ แต่อีกอย่างที่สำคัญมากๆ คือ การตั้งคณะทำงานที่รับผิดชอบชัดเจนไปเลย แล้วก็มีการที่เรียกว่าบูรณาการนะคะ คือเอาแผนอนุรักษ์พลังงานเนี่ยเข้าไปอยู่ในแผนงานปกติของทุกฝ่ายในโรงเรียนเลย ไม่ใช่ทำเป็นแค่โครงการพิเศษทำแล้วก็จบไป มันต้องอยู่ในกระบวนการทำงานประจำวันจริง ๆ ค่ะ
ครับ พอมีนโยบายมีโครงสร้างแล้ว เรื่องเตรียมคนหรือการเสริมสร้างศักยภาพให้เขาพร้อมลงมือทำอันนี้ก็น่าจะสำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับ มีตัวอย่างไหมครับว่าเขาทำกันยังไงบ้างที่น่าสนใจ
มีหลายแบบเลยค่ะ ก็ตั้งแต่ส่งครูไปอบรมเชิงปฏิบัติการ ตามศูนย์เรียนรู้ต่างๆ อย่างเช่นศูนย์รวมตะวันที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้ หรืออีกแบบก็คือการไปดูงานโรงเรียนที่เขาทำสำเร็จแล้ว ได้รางวัลอย่าง Energy Mile Award แบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ ไปดูของจริงเลย
ใช่ค่ะ ทำให้เห็นภาพจริง เกิดแรงบันดาลใจกลับมาทำที่โรงเรียนตัวเอง แล้วก็มีบทบาทของ Green Coach ด้วยนะคะ คือคุณครูที่ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อม คอยเป็นพี่เลี้ยง กระตุ้นนักเรียน แล้วก็มีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียน ให้เขาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ ทั้งเรื่องดีๆ หรือแม้แต่ปัญหาที่เจอ
การแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเอง
ค่ะทำให้เรียนลัดได้เร็วขึ้น ต่อยอดกันได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครับ มีการเรียนรู้ มีเครือข่าย ทีนี้มาถึงเรื่องข้อมูล เหมือนว่าก่อนจะลงมือทำอะไรเนี่ย ต้องรู้สถานการณ์ปัจจุบันของตัวเองก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การสำรวจข้อมูลนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องง่าย ๆ เลยค่ะ เช่น ไปดูบิลค่าไฟ ค่าน้ำย้อนหลัง เพื่อดูว่าแนวโน้มมันเป็นยังไง ไปจนถึงการเดินสำรวจอุปกรณ์ในโรงเรียนเลยค่ะ สภาพเป็นยังไง แอร์เก่าไหม ไฟมีรั่วหรือเปล่า ก๊อกน้ำปิดสนิทดีไหม หรือแม้แต่สำรวจขยะนะคะ ว่าในแต่ละวันมีขยะประเภทไหนปริมาณเท่าไหร่
โห ลงรายละเอียดเหมือนกันนะครับ การเก็บข้อมูลแบบนี้มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้น แล้วยังไงต่อครับ เอาไปทำอะไรต่อ
หัวใจสำคัญคือการวิเคราะห์ค่ะ ไม่ใช่แค่เก็บข้อมูลมากองไว้เฉยๆนะคะ การวิเคราะห์เนี่ยจะช่วยชี้เป้าได้เลยว่าปัญหาจริง ๆ มันอยู่ตรงไหน เช่น อ้าว ค่าไฟสูงเพราะแอร์เก่า หรือเพราะว่าเราเปิดทิ้งกันไว้ หรือขยะพลาสติกเยอะมาก จะได้วางแผนแก้ปัญหาได้ตรงจุดจริง
อ๋อ เหมือนมีข้อมูลเป็นแผนที่นำทาง
ๆ ใช่ค่ะ ช่วยให้การลงมือทำมันมีทิศทางแล้วก็วัดผลได้ด้วยค่ะ
พอรู้ปัญหา รู้สาเหตุแล้ว ก็มาถึงขั้นลงมือปฏิบัติจริง อันนี้ดูเหมือนจะมีกิจกรรมเยอะแยะหลากหลายมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มีตั้งแต่การรณรงค์ทั่วๆไป สร้างความตระหนัก ประกวดคำขวัญ ติดป้ายอะไรแบบนี้ แต่ที่ทรงพลังมากๆเลยนะคะ คือการสอดแทรกเรื่องพลังงาน เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้าไปในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เลย
อ๋อ ไม่ใช่แค่วิชาวิทยาศาสตร์
ไม่ใช่แค่วิทย์ค่ะ เช่นคณิตศาสตร์ก็เอาค่าไฟมาคำนวณ ศิลปะก็วาดภาพรณรงค์ ภาษาไทยก็แต่งคำขวัญอะไรแบบนี้ค่ะ รวมถึงการปรับปรุงทางกายภาพด้วยนะคะ ปลูกต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียว เปลี่ยนหลอดไฟเป็น LED หรือปรับปรุงอาคารให้มันประหยัดพลังงานมากขึ้น
การสอดแทรกเข้าไปในวิชาเรียนนี่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ มันทำให้เรื่องนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ตามปกติไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องทำให้เป็นกิจวัตรด้วยนะคะ เช่น เรื่องง่ายๆ ปิดไฟ ปิดพัดลม ถอดปลั๊กเมื่อไม่ใช้แล้ว การคัดแยกขยะให้ถูกวิธี นอกเหนือในโรงเรียนแล้วนะคะ หลายที่เขาก็พยายามขยายผลไปสู่ครอบครัวไปสู่ชุมชนด้วย
ขยายออกไปนอกรั้วโรงเรียน
ค่ะ ยังมีโครงการช่างประปาน้อยที่แบบว่าเชิญผู้ปกครองมาเรียนรู้วิธีซ่อมก๊อกน้ำรั่วง่าย ๆ ที่บ้านตัวเองได้ เป็นการขยายวงความร่วมมือออกไปค่ะ
ครับทำครบมาหมดแล้ว วางแผน เตรียมคน เก็บข้อมูล ลงมือทำขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือการติดตามประเมินผล ใช่ไหมครับ เพื่อให้รู้ว่าที่ทำไปมัน work จริงหรือเปล่า
แน่นอนค่ะ ต้องมีการติดตามความคืบหน้าเรื่อยๆ เป็นระยะระยะนะคะ แล้วก็วัดผลให้มันเป็นรูปธรรมด้วย เช่น เปรียบเทียบเลย ปริมาณการใช้ไฟใช้น้ำก่อนกับหลังทำมาตรการเป็นยังไง หรือสังเกตพฤติกรรมของคนในโรงเรียนว่าเปลี่ยนไปไหม
แล้วผลการประเมินที่ได้มานี่เอาไปใช้ประโยชน์ยังไงต่อครับ
สำคัญมากค่ะ เพราะผลลัพธ์จะบอกเราว่า อะไรทำแล้วได้ผลดี อะไรยังต้องปรับปรุง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาแผนในรอบต่อไป มันคือวงจรการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ที่จะทำให้การอนุรักษ์พลังงานมันฝังรากลึก กลายเป็นวัฒนธรรมองค์กรจริง
ฟังดูแล้วการสร้างการมีส่วนร่วมในโรงเรียนนี่เป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างเป็นระบบจริง ๆ นะครับ ครบวงจรเลย ตั้งแต่ต้นน้ำคือวางนโยบาย
ๆ ใช่ค่ะ
ไปจนถึงปลายน้ำคือวัดผล ปรับปรุงต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ และผลลัพธ์ที่ยั่งยืนที่สุด จริง ๆ แล้วอาจไม่ใช่แค่ตัวเลขพลังงานที่ลดลงนะคะ แต่คือการปลูกฝังวัฒนธรรมที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ลงไปในตัวบุคลากรและนักเรียนทุกคน อันนี้จะส่งผลดีในระยะยาวมากๆค่ะ
เป็นภาพรวมที่ชัดเจนมากครับ ขอบคุณมากครับ สุดท้ายนี้อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงครับว่า ในบรรดากลยุทธ์หรือกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนเขาใช้สร้างการมีส่วนร่วมกันมาเนี่ย ถ้าให้เลือกแค่ปัจจัยเดียวเลย อะไรคือตัวเร่งปฏิกิริยาที่สำคัญที่สุด ที่จะช่วยเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้คนได้อย่างถาวร แล้วก็ส่งผลกระทบเชิงบวกออกไปนอกรั้วโรงเรียน สู่ชุมชนได้มากที่สุด
เราคือ Energy Mind Award พลังใจของคนรุ่นใหม่ รวมลงมือทำเป็นระบบ อย่างเข้าใจ